เข้าปากเคี้ยวๆแล้วมาปนอะ
อุ๊ย มีแก
ก็กลัวมันเยอะเกินไง
นุ่มจังเลย
ทำไมนั่นแหละ
นี่ โอ้โห
นุ่มจังเลยมีฟองน้ำด้วย
เหรอชอบใจชอบใจ
วันนี้ตื่นเช้ามาสิวขึ้นตึง
เฮ้ยเทพสามตามันโดน มานั่งดีๆนะมันตกเฟรม โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง ijae channel กับ2 สาว Power ครับ ขี้ตัน ขี้ตึง
ขี้แล้วมึงต้องหาที่ขี้ให้กูเดี๋ยวนี้
วัน
แล้ว
จะขี่ม้า
นี้ พี่มีเค้ก โบราณของเซเว่นที่เขาขายในเซเว่นเนี่ยให้เขาดู ปี๊ดดูได้แค่นี้แหละเอียงเดี๋ยวมันหก พี่ จะให้ พวกเราเล่นเกมเกี่ยวกับโทรศัพท์ เดี๋ยวพี่จะให้เค้ก คนละชิ้น รอบหนึ่งหนึ่งชิ้นแล้วพี่จะสุ่มโทรศัพท์แล้วขอแค่ว่าให้เราสองคนอะเลือกว่า เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ปลายทาง เดี๋ยวตัวเลขเบอร์โทรอะเราก็จะสุ่มกันตรงนี้แหละไม่รู้ว่าปลายทางเป็นใครอะเราสุ่มไปสมมติว่า081จะเอาเลขอะไรก็ใส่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 ไปแล้วกดโทรสมมติว่าบีมเลือกผู้ชายปลายสายนะเป็นผู้ชายมดก็ต้องเป็นผู้หญิงคนรับเป็นผู้ชาย
Okay.
บีมได้กินเค้กหนึ่งชิ้นส่วนไอ้มดเค้กปาหน้าเค้กทาหน้า
โอ้โห
ถ้าถูกก็ได้กินถ้าผิดก็ทำโทษโอเคไหม
Okay.
โอเคป่ะ
เอ้ย
อยากกินไหมเค้กอะ
อยาก
อยากอยู่แต่จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออจะได้กินดีๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
มา ถ้าเกิดว่าโทรไปแล้วมันปลายสายคน เจ้าของเบอร์เขาไม่รับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเราโชคดีไปให้กินเลย
เกิดมัน
คนละชิ้น
ถ้าเกิดมันขึ้นแบบ อะไรนะ เบอร์นี้ไม่
เออเบอร์แบบว่าเบอร์นี้มันไม่มีอะไรเงี้ย
มีคนใช้แหละ
เบอร์นี้มันยังไม่ได้เปิดใช้บริการก็ทุกอย่างถ้าเกิดติดต่อไม่ได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราไปให้กินคนละชิ้นมา
อ๋อ ดูไปเท่าไหร่มองไม่เห็นเนาะการเสือก
เสือกไหมล่ะเสือกไหมล่ะ เสือกไหม
ไม่ได้เสือกพี่อยากรู้
ไม่ได้เสือก
<laughs> ตาแรกรอบแรกเค้ก คนละหนึ่งชิ้นดูที่ว่าใครจะดวงดีบีมเลือกผู้หญิงผู้ชาย ที่จะเป็นคนรับ
ผู้หญิง
บีมเป็นผู้หญิง
หนูก็ต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วสิ
มึงก็เป็นผู้ชาย <laughs> มาพี่จะกดโทรออกกันนะ
ยอม
ตาแรก ดูที่ว่าใครจะได้กิน
ไม่ได้ยิน โอ้
รอบแรกขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อได้คือเป็นโชคดีของพวกเราสองคนอย่างที่บอกไว้ก็คือว่าได้กินคนละหนึ่งชิ้นไปกินเร็วด้วย
เธอเอาไหนช็อกโกแลตหรือที่
เอาเนี่ย เดี๋ยวเอานี่
เป็นไงเป็นไง
รอบแรกนะครับถือว่าโชคดีเปิดเลิกได้กินเค้กคนละหนึ่งชิ้น
เป็นไงเป็นไง อือหือเรีย
อร่อยไหม
ฮะ
ช้าไงจะได้รอบต่อไปช้า
มา
<laughs> มารอบต่อไป รอบแรกผ่านไปแล้วถือว่ารอดตัวเพราะว่า ไม่เปิดใช้บริการใช่ไหมที่มันบอกเมื่อกี้ อ่ะรอบต่อไปหมายเลขเราได้มาแล้ว มดเลือกผู้หญิงผู้ชายที่จะเป็นเจ้าของเบอร์นี้
ผู้ชาย
ผู้ชายเหมือนเดิมบีมก็ผู้หญิงกระเทยมีไหมตุ๊ดมีไหมถึง
ผู้หญิง ก็ถือว่าเป็นเพศนั่นแหละ
แต่ถึงถ้าเป็นกระเทยจริงๆเวลารับมันก็เออรู้ผู้ชายอยู่ดีเนาะตอนแรกมันคงไม่มีฮัลโหลแค่ไม่มีนะ
ใช่
อ่ะกด ผู้ชายผู้หญิง โทร ทำไมไม่มีสัญญาณตอบรับอีกแล้วอะ What the fuck? อะไรเนี่ยโอ๊ยตายตายเอากิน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 เดี๋ยวมาโชคดีไปไม่มีคนรับอีกแยะ อะไรครับเนี่ยอร่อยไหมนะ
หน่อย
<laughs> ไม่ได้ป้ายหน้าป้ายตาใครเลยโทรศัพท์พี่โทรไม่ออกปะเนี่ย
2 1 2 2 2 4
โอเค รอบที่3ได้เบอร์มาแล้วอ่ะก่อนที่จะกดโทรออก บีมเลือก
ผู้ชาย
บีมผู้ชายมดก็ต้องเป็นผู้หญิง
เลือกเหมือนกันนี่ไม่ได้เหรอ
เออ
อ่ะ
แบบมันอยู่
แล้วก็ผิดถูกแล้วยังไง
พิษก็พิษด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกัน
ไม่เอามันจะได้มีความแตกต่างมันต้อง
เออ
อ๋อ
มีถูกกับมีผิด เอาแล้วมีติดด้วยแต่มีคนรับเปล่า
ไม่น่าเชื่อเบอร์นี้
ฮัลโหลครับ ครับใช่คุณสมหญิงไหมครับ
ใครนะ
ใช่คุณสมหญิงไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ครับผมขอโทษครับโทรผิดครับ เป็นผู้หญิงวะไอ้มดแต่ถูกไอ้มดรอดไอ้บีมมาโดน
ไม่น่าเชื่อเบอร์นี้จะ
ไปเกินมดกินก่อน
ไม่น่าเชื่อเบอร์นี้จะมีอยู่จริง
จะเลือกเอาเลือกเอา ขายนะ <laughs> ขายนะ
ว่าเสียงผู้หญิงเจ้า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 รู้แล้วเป็นผู้หญิง
มา
แล้วหนูทำเองได้ไหม
ไม่ได้มันจะสะอาดไปไอ้มด ไป พี่เหรอ
ไม่เอาไม่อยากแกล้งเพื่อน
กลัวที่ถ้าเอา จะเอาช็อกโกแลตหรือจะเอานม
เอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตมันเป็นสีดำนะ
อืม ได้ เฮ้ย ทำเองได้ไหม
ไม่ได้
เอาตรงแก้มนะพี่ ตรงหน้าผากดีกว่าแก้มสิวขึ้นไม่ใช่เอาเข้าปากเคี้ยวๆแล้วมาโป๊นะ
อุ๊ย มีแก
ก็กลัวมันเยอะเกินไง
นุ่มจังเลย
เอาไปนั่นแหละ
นี่ โอ้โห
นุ่มจังเลยมีฟองน้ำด้วย
หมดแล้วชอบใจชอบใจ
พอดีตื่นเช้ามาสิวขึ้นตึง
เฮ้ยเทพสามตามาโดน โอเค รอบที่
สี่
สี่อ่ะก่อนที่จะ
ชาย
กด มดเอ้ยบีมชายมดหญิง อ่ะกดแล้วครับ ดูทีว่า
ไม่มีสัญญาณ
ไม่เปิดใช้บริการ รอดตัวไม่เปิดใช้บริการอ่ะคนละหนึ่งชิ้น
ไม่กินได้ไหมอิ่มแล้วอะเอาแบบเอาไว้
ไม่ได้ถ้าไม่กินก็ต้องทา
กิน กิน
ไม่ ซื้อมาแล้ว
เปลืองใช่ไหมพี่
แบบ
เออ
กินเว้นบ้างอะไรงี้ไม่ได้เหรอ
ไม่มากินเว้นวรรค
อืม
ทำไม
วาง
เสื้อพี่เหม็นเหม็นนั่นดมดิ
พี่เจไม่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 
ว้ายขอตัง
บอกว่าอย่าแกล้งหนู
อ่ะรอบที่ห้า เบอร์โทรเสี่ยงตาย
ผู้หญิง
เบอร์โทรเสี่ยงเคสผู้หญิงผู้ชายบีม
ผู้หญิงผู้ชาย
บักครับมาแล้วล้างเบอร์ฟ้า
ผู้หญิง
ไอ้บีมผู้ชายมดผู้หญิง พี่จะกดโทรออกแล้วว่าจะรอดหรือไม่รอด
Yes. Yes.
บริการฝากหมายเลขโทรศัพท์
I said bus.
อย่างเงี้ยจริงๆหมายเลขโทรศัพท์ฝากอย่างเงี้ยคือมีเบอร์ มี
มีเบอร์แต่เขาไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้งาน
เบอร์ มันเป็นฝากไม่ได้โทรกลับอ่ะ
อ๋อ
อาจจะแบบว่าติดสายอยู่หรือปิด
ปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง
เครื่องอะไรเงี้ยแต่มีเจ้าของแน่มันไม่เหมือนกับว่าถ้า ไม่เปิดใช้บริการอย่างเงี้ยก็คือแบบยังไม่เปิด เพราะฉะนั้น เบอร์โทรเนี้ยรอดไม่มีคนรับได้เกณฑ์
กลิ่น
Okay.
แล้วเดี๋ยวตาสุดท้าย
ทำไม
ถ้าสุดท้ายเลือกเบอร์มาแล้วถ้าเกิดว่า ฝากบริการฝากหมายเลขโทรกลับอย่างเงี้ยโดนทั้งคู่ดีกว่าแต่ถ้าติดมีคนรับจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือได้กินนะ
อ๋อ
แต่ ถ้าไม่มีคนถ้าเป็นแบบไม่มีคนรับฝากบริการหรือยังไม่เปิดสายอะไรอย่างเงี้ย โดนแต่ถ้ามีคนรับจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็รอดทั้งคู่ โอเคไหมตาสุดท้าย
ได้ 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 โอเค
รอบสุดท้ายเบอร์เราได้มาแล้วถ้าเกิดว่ากดไปแล้ว ไม่มีคนรับฝากหมายเลขโทรกลับยังไม่เปิดใช้บริการคือโดนทั้งคู่ แต่ถ้ามีคนรับจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กรอดได้กินตาสุดท้ายโอเค
ทำไมไม่ตั้งกติกาอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
เอว จิ๊บจิ๊บจิ๊บมันก็ต้องเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆไง เริ่มอิ่มแล้วที่ท่า ฮัลโหลครับ ใช่คุณสมหญิงไหมครับ โอ้ครับผมขอโทษครับโทรผิดครับ เฮ้ยรอดมาทำไมมีคนรับอ่ะ
อุ้ยอีกแล้วมีคนรับด้วย
ไม่ใช่ ไม่ไงตามเมื่อกี้เราบอกว่าถ้ามี
ความรู้สึกเหมือนแบบพวกที่อยู่ในอันเนี้ย
เออ
เหมือนเป็นพวกเดียวกันนะ
ใช่ไหม
เสียงเหมือนกันเลยใช่ป่ะป้าป้าเหมือนกันเลย
เออ
แต่ไม่แต่ตามเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเป็นแบบ ฝากข้อความยังไม่เปิดใช้บริการหรือไม่มีคนรับโดนใช่ไหม
อืม
ใช่
แต่ถ้ามีคนรับจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายเด็กเล็กอะไรก็คือรอดจะได้กินเมื่อกี้มีคนรับเป็นผู้หญิงด้วยก็รอดได้กินโชคดีไป นี่
เอากินนะพี่ไม่ต้องมาแกล้งหนู
ไม่ แกล้งไม่แกล้งพี่จะกินพี่กิน
ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว
กินพี่จะกิน
เอากินสิ
นั่งลง กินเร็วๆจะได้ปิดคลิปเนี่ย6 อันแล้ว มานั่งดีๆนะมันตกเฟรม อะไรวะโดนเยอะไหมเนี่ย
เอ้ย เอาพี่คืน
อ่ะจบคลิปไป
โอเคจบโอ้โห อะไรเนี่ย
แล้วฉันพี่ไปทำงานฉันไปดูของป่า อ่ะโอเค
คนไม่เกี่ยวนี่ลอยผ่านจมูกมาฟรี
พี่ข้ามขาหนูทำไมเนี่ย
จบคลิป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 
พี่จะข้ามขาหนูทำไม
แล้วก็ต้องไปสปาหน้ากันอีกเนี่ยสิวก็จะขึ้น
ไม่คืนหรอกเชื่อหนู
ดูหน้ามัน
ดูเทพกันเทพสามตานั่น
อย่าไปยอม
พอ มาโอเคผ่านไปแล้วกับ6 รอบ6 เบอร์6อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
6 6 6
อะไรนะ
ก็ก่อนปิดคลิปยังไงเราก็ขอโทษปลายสายหรือขอโทษเบอร์โทรที่เราได้เลือกคัดสรรกันขึ้นมาด้วยนะครับ ขอโทษด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe ให้กับช่อง ijae channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย